ครับสวัสดีครับ พบกับผมนะครับกองหนองค้า วันนี้ จะพาทุกท่านมาดูคอกวัวแล้วก็ทุ่งนานะครับ วันนี้ถ้าภาพมันสั่นก็ขอโทษขออภัยนะครับไม่ได้ถือไม้กันสั่นแล้วก็ ไม้ก็ไม่ได้เอามาด้วยครับ พอดีมาซักเสื้อผ้าอยู่ที่ทุ่งนาแล้วก็ มาเล่นกันนะครับ เอาวัวออกไปผูก ด้วยครับ ถ้าเสียงเบาเสียงอะไรก็ขอโทษขออภัยนะครับ ครับผมมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คือ เมื่อ ฉีดยาไอยาคุมมาครับ อัปเดตไอ ของงัวนี่ก็ได้เอาผ้าแยงมาคุมครับ คอกแบบนี้ผมบ่แนะนำนะครับ ใส่งบหลายครับ คันสิเลี้ยงก็เอาไม่ ยูค่าธรรมดาก็พอละ อันนี้เบิดอยู่ประมาณสามหมื่นสี่หมื่นนะครับ สร้างนี่ก็เบิดแล้วเงิน ฉีดยามา ชีวิตไรสองมือครับ โดนโดนเทือย่างนี่ ขาวันเอแลครับ มันบดีอย่างไรเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งครับ คือยากเวลาเอาฝุ่นออกครับ อันนี้ก็ได้ มีตรงมีเตาละ นี่ครับ ทางเปิดให้งัวออกงัวเข้าเป็นแบบนี้ทุกอัน ทางผลนั่น เวลาเอาฝุ่นออก เจ้าคิดสภาพเบิ่งว่าจะเอาออกจังได เชื่อมหมดเด้ครับเนี่ย ทางออกมีแค่นี้ เวลาฝุ่นออกนี่ละขี้แตกละ ฝนตก สองสามมือนะครับตกทุกมือแต่มาเนี่ย แต่กลับมาจากกรุงเทพว่าไทยพักอยู่ครับ เมื่อคืนนี่แม่เราก็มานอน ผมก็ได้ ซื้อไฟแยงมาไว้เลี้ยงกบแล้วครับ สามเมตร เป็นแบบสำเร็จรูปครับ ไว้เลี้ยงกบ สามเมตร สามร้อยบาท นี่ครับบ่อผม ท่านได้เอากบมาอยู่ สั่งไว้ สองพันตัว อันนี้ก็ระบบไฟครับ ถ้าเบื้องหน้าครับ แห้งครับ ล้างถังล้างเครื่องนะ น้ำออกแห้งอีหลีครับ ใสพร้อม บ่เข้มครับอยู่นี่ ปั๊มน้ำ บรรยากาศ กาลายครับ เลี้ยงกบไว้สิรอดวะ ฉีดยาฆ่าหญ้ามาทางพูน เป็นสวนยาง ทางพูนเป็นสวนปาล์ม สวนยางสวนปาล์มอ้อมเลยครับ ทางหน้าครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำนะครับส่องหัวแต่เห็นใหม่ เดี๋ยวสิว่างๆก็สิอัปเดตคลิปเรื่อยๆครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ